นี่เลยครับผมเป็นสเปรย์โฟมทำความสะอาดนะครับ ของ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะอ่าตัวนี้ มันจะเป็นพวกคราบมันหรือคราบ ฝุ่นคราบอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้อ่าบอกเลยว่าใช้งานง่ายนะครับ เป็นสเปรย์โฟมเนี่ยเพียงเราเนี่ยคราบเรื่อยๆเงี้ยแล้วก็ฉีดไปเลยเนี่ยสเปรย์โฟมนี้ ฉีดเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็นี่ครับทำความสะอาด นี่ บอกเลยว่าไม่กัดนะครับอ่าไม่กัดพลาสติกไม่กัดอะไรนะบอกเลยถ้าเราใช้พวกน้ำมันหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะใช้ไปนานๆมันก็จะอาจจะยุ่ยจะอะไร พวกพลาสติกพวก ยางอะไรเงี้ยครับแต่ตัวนี้นะครับเราสามารถเช็ดได้เลยนะครับไม่มีผลต่อเนี่ย ตัว ลูกยางหรืออะไรนะครับผมผมบอกเลย เป็นไง เราใช้งานเครื่องมือเสร็จนะครับอ่าเราก็มาทำรักษาความสะอาดอ่า บอกเลยว่าตัวนี้เป็นไง นี่ ให้กลับมาเงาเหมือนใหม่นะครับตัวนี้อ่าบอกเลยว่าตัวนี้พี่พี่พี่ช่างนะครับคนมีติดไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกสว่านแบตหินเจียแล้วที่เราเลอะคราบฝุ่นคราบอะไรครับเอาลมเป่าเสร็จแล้วบางทีมันก็ยังเกาะติดอยู่กับตัว ของที่เรา ที่เราใช้งานนะอ่าเราเอาตัวนี้นะครับ ก่อนจะเก็บตัวนี้บอกเลยว่า ดับเบิลยู ดี สี่สิบ เอาไปทำความสะอาดรักษาเครื่องมือให้พี่ๆช่างนะครับผม ถ้าสนใจตัวนี้นะครับ ผมปักตะกร้าไว้ที่ด้านล่างนะครับผม ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับแบบโฟมทำความสะอาดนะครับ